แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปายมาจ้า แกงผักกาดตบมาแล้วนะคะ แกงผักกาดตบมีอะไรไปติดตามกันดูนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศมีอะไรบ้างนะ สิ่งประกอบนะคะ มีตะข่า ตะไคร้ กระหอม กระเทียม กะปินะคะ แล้วพริกแห้งนะคะ แล้วก็มีขิงนะคะ ต่อมาก็ผักกาดต้นๆ นะ แล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อแล้วกะปินะ ที่เห็นๆ นะ เป็นเครื่องปรุงค่ะ เป็นชนิดหนึ่งที่เราเอามาประกอบอาหารจานนี้นะคะ EP นี้นะคะ คือผักกาดเนาะ ใส่เนื้อนะคะ อันนี้เนื้อนะ เนื้อวัว เนื้อควายนะคะ มาค่ะ มันจะอร่อยอร่อยนะ ไปติดตามกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็เสร็จหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปติดตามเบื้องต้นกันค่ะ ไปกันค่ะ เก็บเอามาฝากค่ะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะ พี่ๆ น้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นมจะมาทำกับข้าวนะ เมนูนี้ไม่เคยแกงเลย อันนี้เมนูผักกาด คือผักกาดต้น ไม่ใช่ผักกาดจ้อนนะคะเนี่ย เราจะแกงใส่เนื้อใส่กระดูกหมูก็ได้เนาะ มันไม่มียอดนะ เราก็ไม่ได้แกงส้มนะ แกงไม่ได้ใส่ส้มนะคะ อันนี้ก็คือนะ อันนี้อุปกรณ์ที่เราต้องมีวัตถุดิบคือเนื้อ เนื้อก็ได้หมูก็ได้เนาะ พอดีคุณหมอสั่งให้ทานเนื้อนะคะ นี่เลย แอดก็มีเครื่องปรุงมีแค่นี้นะ วันนี้จะเปลี่ยนเป็นขิงนะคะ อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นขิงนะคะ แล้วก็มีหอมแดง นั้นเราก็ใส่หอมหวานตัวนี้เนาะ หนึ่งหัวนะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ไป เราไปติดตามกันดูว่าเราจะโขลกพริกก่อนนะคะ ผักกาดเราก็นี่นะ เดี๋ยวก็จะขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะว่าขั้นตอนนี้เป็นยังไงเนาะ บ้านใครมีอย่างนี้มั่งนะ คือเราโขลกพริกกันก่อนนะ ไป สมุนไพรนะก็ต้องทำโขลกพริกกันก่อนนะคะ เรามีอะไร โขลกทุกอย่างให้แหลกอย่างเดียวนะคะ ให้แหลกนะคะ แล้วเราก็โขลกพริกเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำลงนะ เดี๋ยวมีขั้นตอนอะไรที่แปลกไม่เหมือนที่ผ่านมานะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะเอาน้ำลงในครกนะคะ แล้วก็จะมีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะ เดี๋ยวแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง ต่อไปเราจะสับเนื้อนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะสับเนื้อนะ เราโปรดติดตามตอนต่อไปตามมาค่ะ เราสับเนื้อแล้วนะ เราไปดูนะ ไปดูในครกนะคะ ว่าเราจะทำพิธีอะไรนะ ไปดูในครกกันค่ะ ไปดูในครกนะคะ เดี๋ยวจะให้กระพริบตานะคะ มาค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ในครกนะคะ แล้วเราก็จะได้สูตรแผนโบราณที่ว่าเราไม่ใช้น้ำมันนะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่เราเอาตะไคร้ลงก่อน แล้วก็เอาเนื้อลงไปคลุกในครกนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็รอตั้งหม้อแล้วก็ไปรวนผสมตรงนี้คลุกเขาอะนะ ให้เขาหมัก ให้คลุกเขาตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่เลยตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะจะคลุกเคล้าอย่างนี้นะ ไปตั้งหม้อกันค่ะ เราก็เร่งเนาะเร่งไฟนะคะทุกท่านค่ะถ้าไฟร้อนแล้วเราทำยังไงต่อนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอไฟร้อนให้กระทะร้อนนะคะ มีอะไรเราติดตามตอนต่อไปเราไปเด็ดออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ ง่ายๆได้ใจความนะคะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดแป๊บๆนะคะทุกท่านค่ะรอหม้อเดือดแป๊บๆเราก็จะนั่น อันนี้ผักกาดเขาทำอย่างนี้นะโบราณนะ เขาทำอย่างนี้นะคะ ฮะ ไอ้ที่คั่วก็รากเขาก็หักไปนะคะ อะไรแล้ว เขาจะแยกก้านไว้ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูตรงนี้นะคะ อันนี้ล้างมาแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เพราะใบเขาจะสุกเร็วนะคะ ก้านเขาจะสุกช้าเราก็ฉะนั้นเราก็ต้องเอาก้านกับด้านแยกกันนะคะ เดี๋ยวไปทำทีเดียวนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไปนะคะ โอเคค่ะหม้อร้อนเราไปเลยค่ะ เลยค่ะ เราลงแล้วนะคะ เราลงแล้วค่ะ โอเคนะคะ ไปติดตามกันนะ ตอนนี้หม้อร้อนแล้วนะคะเราเอาลงแล้วเนาะ จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ให้เขาเซฟตัวเนาะนี่เลย อันนี้สูตรไม่ใช้น้ำมันของแอดเองนะนี่เลยค่ะ นะตะไคร้เราก็ลงไปนะคะตะไคร้ไปตัดคาวนะ แล้วก็มีขิงด้วยนะ สูตรนี้มีขิงค่ะ ขิงสดๆค่ะ ดูไปนะคะ นี่ค่ะ เกลือเราก็ใส่ไปแล้วเนาะประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าจะแน่ๆให้เอาชูรสลงก็ได้นะเอาผู้ใหญ่ชูลงไปก่อนก็ได้นะถ้าผัดตรงนี้นะ เดี๋ยวผักกาดพอลงปุ๊บ ยกออกปั๊บเลยนะ ผักกาดเราจะใส่เป็น2ชุดนะคะ ชูผู้ใหญ่ชูใส่ไปเยอะหน่อยนึง อาจจะคาวอะนะประมาณนี้เนาะ เริ่มละเดี๋ยวเนื้อเขาหดตัวนะเราผัดให้หอมนะ ตรงนี้เราผัดให้หอมเลยนะ ผัดให้เขาหอมๆไปเลยนะตรงนี้นะ ขยับเข้าใกล้อีกนิดหนึ่ง นี่เลย ก็จะหมุนนะ หนุนอีกเครื่องหนึ่ง ไปดูแอดพรไพศาลเนาะ เราไม่ได้ทานข้าวเลยพี่น้องค่ะวันนี้ไปลงเนาะ แล้วอันนี้เราผักกาดนะคะ แกงผักกาด กวางตุ้งนะคะ ไม่ใช่มียอดนะวันนั้นแกงจออันนี้แกงผักกาดนะอ่ะพอเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็น้ำล้างครกที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็ทยอยเอาลงนะคะ ทยอยเอาลงทีละนิดละนิดนะคะ นี่เลย โอ้ยเข้าตาแล้ว ขนาดเราไม่ใช้น้ำมันนะทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะ เรายังไม่ได้ใส่น้ำเยอะๆเอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเราค่อยเติมนะให้เขาหดตัวไปก่อนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้าเนื้อก่อนนะคะแต่ตอนนี้เรายังไม่เติมน้ำเยอะๆนะคะปล่อยปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เราก็ขอให้มันเดือดก่อนเนาะไปเราไป ตัดผักกาดนะติดผักกาด เลือกไว้สองอย่างนะคะใบกับ อะไรเนาะใบกับต้นเนาะแยกกันนะคะไม่อย่างนั้นนะมันสุกไม่พร้อมกันนะคะ มันจะเสียของมันจะเสียนะคะ ไอ้ที่ก้านมันนะมันสุกช้าเนาะ เราก็จะใส่ก่อนนะคะตรงเนี้ยตรงโคนผักนะเราจะใส่ก่อนนะคะนี่เลย ล้างเรียบร้อยแล้วแป๊บๆนะคะทุกท่านค่ะ รอให้เขาเดือดเนาะ ง่ายๆค่ะสูตรแอดไม่ได้วุ่นวายนะ คือทำง่ายๆ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินแบบโบราณอะถ้าเราไปซื้อเขาใส่น้ำมันพี่น้องคะเขาใส่น้ำมันเราจะไม่โอเคตรงนั้น คือเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเขาใส่น้ำมันเยอะๆแอดจะไม่สามารถกินได้ มันจะเลี่ยนอะเลี่ยนกระพุ้งแก้มอันนี้เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ คือร่างกายเรารับไม่รับอะคือถ้ามันไม่รับมันไม่โอเคอะจะไม่ จะกินไม่ได้เลยอะจะเข็ดกระพุ้งแก้มอะไม่รู้เป็นอะไรพอเข็ดกระพุ้งแก้มแล้วต้องทิ้งอะนะรู้ผักชีอะซื้อไว้เมื่อวานนี้เองพี่น้องค่ะ นี่แหละผักชีเวลาเราซื้อมาจะสดๆอะนะมันนั่นไม่ได้มันจะไม่มีเมนูอะไรให้นั่นอะนะพอไปเจอก็อดไม่ไหวประมาณนี้เนาะ สมัยก่อนเขาตัดขั้วตัดรากเขาออกแล้วเขาบอกผักแกงผักกาดตบก็คือตบอะนะเขาจะตบชั่วชั่วชั่วตบตรงเนี้ยนะเอาเยอะๆแล้วก็ตบป้าแล้วก็ลงไปในหม้อเลยเนาะแต่แอดอะ จะแยกประเภทใบออกชัดเจนอะนะ เพราะเราทำเองเนาะเราต้องใจเย็นๆอะนะ แต่แม่ๆพ่อๆเขาก็ทำให้เราเห็นนะเขาบอกแกงผักกาดตบ แกงผักกาดตบคืออะไรนะนี่ก็เมนูแกงผักกาดตบของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตบเหมือนกันนะแต่เราแยกใบออกเนาะเราไม่ใส่คู่กันนะ เราไม่ใส่พร้อมๆกันคืออันนี้เขาเรียกว่าแกงผักกาดตบหม้อก็เริ่มร้อนแล้วนะ แต่เรายังไม่เติมน้ำเยอะๆนะเราดูไปก่อน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ นี่ แกงผักกาดตบคืออะไรเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอารากผักชีโคกๆๆนะเพราะมันเป็นเนื้อเนาะ นี่คือแกงผักกาดตบของเรานะคะ นี่เดี๋ยวก็เราจะนี่แหละเผาพริกแก้มเนาะ ข้างเนาะเดี๋ยวอาจจะโขกตรงเนี้ยพอแตกๆเลยเนาะ วันนี้มันคาวนะคะแป๊บนึงนะทุกท่านคะจะโขกตรงเนี้ยโขกให้ รากผักชีพอแตกพอบุบพอแตกแล้วก็เราจะโยนในหม้อนะ เดี๋ยวกลิ่นเนื้อมันจะแรง แล้วก็ ตรงนี้ที่ว่าเขาตบผักกาดคืออะไรดูนะ สมัยโบราณเขาบอกว่าเขาจับตรงนี้แล้วเขาตบคืออย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยนะให้มันนุ่มเขาเหมือนอยู่ทางเหนือโบราณเขาจะรู้นะเนี่ยแค่นี้ เขาตบพวกต้นน่ะไอ้โคนมันน่ะต้องเลยเป็นที่มาที่ไปของแกงผักกาดตบนะคะ เนี่ยคือแกงผักกาดตบของแอดนะคะตรงนี้นะผักกาดตบคืออะไรนะคะไปทีนี้เราก็ไป เอาไปต่อกันเถอะนะไปต่อตรงนี้นะ ไปพาไปดูในหม้อค่ะแอดจะตรงนี้ใส่ในหม้อนะคะเขาก็เดือดนะเนื้อเดือดแล้วนะคะปุดปุดปุดแล้วค่ะ ปุดปุดปุดเดือดเต็มที่แล้วนะคะ เต็มคาราเบลเลยนะคะแล้วแอดก็จะเอารากผักชีลงนะคะ รากผักชีนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะคะทีนี้เราก็จะเติมน้ำละ แกงผักกาดทีหลังนะอันนี้เลยเดี๋ยวแอดเติมน้ำแล้วนะคะ รอแป๊บๆค่ะ หอมหอมค่ะหอมสมุนไพรเนาะ เติมน้ำค่ะผักกาดต้องเอาแอดชอบกินน้ำเยอะๆนะโอ้กลิ่นหอมค่ะสมุนไพรหอมหอมค่ะ หอมสดๆนะคนเหนือจะรู้ว่าหอมสดๆหอม หอมฉุยๆอ่ะนะประมาณนี้นะ ไปค่ะเดี๋ยวแอดก็เติมน้ำนะคะเติมน้ำเยอะๆนะรู้สึกว่าจะมีการเผ็ดด้วยนะ นี่เลยผักกาดมันจะที่จริงเขาให้ใส่นิดเดียวแต่แอดชอบกินน้ำ ชอบซดน้ำแกงประมาณนี้นะ ต่อไปยังไงเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝานะคะปิดฝาเรามาดูผักกาดตบเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ผักกาดตบต่อไปนะคะ ครับต่อไปเป็นผักกาดตบคืออะไรไปดูนะคะดูให้ชัดๆนะผักกาดตบคืออะไรนะไปดูกันค่ะ แอดจะพาไปดูผักกาดตบคืออะไรนะคะเปิดผ้าอบนะคะแล้วก็หยิบผักกาดมาอย่างนี้นะคะ หยิบโคนผักกาดมานะคะที่ว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เขานำทางมานะคะตบตบให้ย่นย่นย่นเหมือนกับไอ้นั่นแล้วก็บิดลงนะนี่คือผักกาดตบนะคะนี่เลยเป็นที่มาของผักกาดตบนะคะนี่เลยค่ะ เนี่ยเหมือนลูกไปนวดนวดนวดให้เขาแต่เขาต้องเอาน้ำเดือดเดือดทีเดียวนะคะ แอดก็จะทำประมาณ3 รอบนะมันก็จะหมดโคนมันเนาะ ผักกาดที่เห็นนี้ก็คือแอดซื้อมา20 บาทนะคะนี่เลย นี่เลยคือผักกาดตบนะนี่เลยค่ะนะอีกรอบหนึ่งค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเราเอาขั้วของเขาจะหวานอร่อยนะคะท่าน ก็ตบอย่างเงี้ยตบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใบเราตบแล้วเนาะแต่ใบเราใส่ทีหลังนะคะเดี๋ยวเราจะเติมเกลือไปนิดหนึ่งนะให้คงความเขียวๆเอาไว้เนาะจะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบร้านนาของภาคเหนือเรานะคะนี่เลยค่ะ เกลือแกงนะเกลือแกงเป็นยังไงแบบโบราณแอดก็ ใช้แบบโบราณเนาะจะประมาณนี้เค็มไม่เค็มแล้วก็ อย่าหยิบเยอะนะคะ อย่าหยิบเยอะนะคะ จริงๆก็มีโอ่งเนาะสมัยก่อนนะมีโอ่งมีไหอะเก็บไอ้เกลือไว้เนาะ สมัยก่อนเราเคยกินอะนะ เด็กๆอะจนไม่จนนะกินข้าวกับเกลือก็ผ่านมาแล้วเนาะ จะประมาณนี้แอดก็ใส่แค่นี้นะเกลือแกงนะเกลือแกงก็เกลือเม็ดนะคะใส่ไปเลยค่ะใครยังใช้อยู่คะ แต่แอดก็ยังใช้อยู่เด้อ นี่ค่ะ นี่เลยหอมค่ะรากผักชีอะไรก็หอมขึ้นมาแล้วนะคะจะคงความเขียวไว้นะคะแล้วก็จะปิด ฝาต่อไปนะคะให้รอมันเดือดแล้วก็ใส่ให้ผักข้างเอกโคน ผักกาดสุกนะคะแล้วเราก็จะ เอาใบมันลงแล้วก็ปรุงรสอีกรอบหนึ่งนะว่าจืดอะไรแค่นั้นแหละแต่แอดใส่ผู้ใหญ่ชูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะรอค่ะรอ ค่ะโอเคนะคะรอไปค่ะแอดตบไปเมื่อกี้นะที่แอดตัดไปเมื่อกี้นะที่เด็ดไปเมื่อกี้นะเลยจะตามลงทีหลังนะคะก็เริ่มจะเดือดแล้วนะนั่นแหละไวมากนะ ไวๆค่ะหิวข้าวแล้วค่ะทีนี้ แอดก็หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ รอให้เขาเดือดนะเดือดแล้วก็ให้เขา ผักกาดต้องสุกนะคะต้องรอให้เขาสุกๆนะคะอันนี้แอดรอไปก่อน แอดไม่ไหวละแอดสั่นละแอดจะไปตักข้าวมาแล้วนะคะรอให้เขาเดือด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 ได้ที่ดูเขาเดือดเดือดน่าทานมากทุกท่านค่ะ โอเคนะคะนู่นค่ะเดือดอย่างเต็มที่นะเต็มคาราเบลเลยนะคะ เขาเดือดไปค่ะ ตามไปติดๆนะคะ ผักกาดเราอ่อนตัวหรือยังสุกหรือยังนะคะโคนของเขานะเนี่ยเขาก็จะเขียวเหมือนเดิมนะทุกท่านค่ะ เขียว แป๊บหนึ่งนะคะหยิบดู เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปแล้วก็จะใส่ใบผักกาดตบลงไปนะ อันนี้คือใบผักกาดตบค่ะโอเคนะคะนี่เลยค่ะเราไม่ต้องใส่อะไรแล้วกันนอกจากนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ใส่หอม ป้อมเนาะก็หรือว่า ผักชีแค่นั้นแหละจบแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็กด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 นะกดให้เขายุบตัวลงแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บๆนะคะนะคะใจเย็นๆค่ะแอดก็หิวข้าวสั่นแล้วนะคะ ตอนนี้สั่นแล้วค่ะสั่นสู้ค่ะ ประมาณว่าสั่นสู้เลยนะคะประมาณนี้นะ หิวข้าวค่ะ ไปย้อนดูแอดพรไพศาลอะแค่11 นาทีแต่พรีเมียร์เขาอะนะใครจะทันอะเอาถ้วยมาวางรอแล้วนะหิวแล้วค่ะอ่ะ พริกค่ะพริกของเขาค่ะ เผ็ดพอดีนะคะเราแอบชิมแล้วนะเมื่อกี้ก่อนที่จะเอาน้ำเขาใส่เนาะใบเขาใส่นี่เลยค่ะทุกท่านค่ะ เห็นไหมน่าทานไหมคะ ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นเนื้อกลิ่นอะไรทั้งสิ้นกลิ่นคาวทั้งสิ้นนะคะนี่เลยอันนี้คือเคล็ดลับต้องใส่ขิงนะคะ ขิงกับ ผักไอ ตะไคร้นะทุกท่านค่ะต้องมีตะไคร้นำเนาะแค่นี้นะคะ เนี่ย ผักกาดรอนิดเดียวสัก3 นาที5 นาทีก็พอแล้วเนาะ เราจะแอบชิมอีกนะใบผักกาดลงไปแล้วเขาจะมีความเค็มอยู่คงที่ไหม เผ็ดยังพอมีไหมเมื่อกี้ก็เผ็ดแหลมไปนิดหนึ่งเนาะแอดก็ปิดไว้นิดนึงค่ะ ให้เราเขาเดือดเต็มที่ จืดอะไรเนาะ ไม่จืดอะไรนะ เหมือนก็จะโอเคแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ รอไปอุ๊ยรอไปค่ะรอไปค่ะ รอไปนิดๆนะคะ โอเคค่ะต่อไปแล้วก็ทำยังไงนะโอ๊ยพูดไปซะนานพูดอยู่คนเดียวปิดเสียงเฉยเลยทุกท่านเสร็จแล้วนะคะทุกท่านค่ะ นี่นะคะนี่เลย รากผักชีนะ นะคะต่อไปแล้วก็รอบสุดท้ายนะผักกาดสุกแล้วนะคะเราก็โรยด้วยผักชีนะนี่เลยค่ะโรยไปเลยค่ะเยอะๆนะคะนี่ ถ้าทิ้งไว้ก็เสียของนะคะนี่เลยค่ะ แค่นี้เอง แค่นี้ค่ะ แล้วก็สุกแล้วนะคะนี่แหละค่ะนี่คือแกงผักกาดตบของแอดนะคะ แกงผักกาดตบหรือแกงผักกาดต้นนะคะแกงผักกาดเขียวนะคะนี่เลยเขาจะเคี้ยวน่าทานเนาะ จะประมาณนี้นั่นน้ำเยอะเลยโอ้โหได้เยอะเลยนะคะ ไปค่ะต่อไปเราไปทานกันเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะมากินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันนะคะแล้วแอดก็จะตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ ตักค่ะตักค่ะเสิร์ฟค่ะ นี่เลยนะคะตักค่ะเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เขาก็เดือดปุดปุดปุดนะตามอัธยาศัยของเขานะ ก็จะทานแล้วไม่ไหวแล้วค่ะตักข้าวมารอแล้วนะคะตอนนี้โอเคนะคะนี่ ก็คือผักกาดต้นผักกาดเขียวนะคะเราแกงผักกาดเขียวอย่างเรียบร้อยนะคะแกงใส่เนื้อนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟค่ะปิดไฟ นี่แหละแกงผักกาดตบเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือแกงผักกาดตบของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะ มาเราไปกินกัน มาค่ะแล้วก็เสร็จนะคะหน้าตาของเราเป็นอย่างนี้มาค่ะผักกาดตบมาแล้วนะคะผักกาดตบของข่อยมาแล้วเด้อมาค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเจ้าแกงผักกาด ผักกาดเกาผักกาด กวางตุ้งนะเจ้าบะหมี่ยอดอันนั้นวันนั้นที่จอเนาะจอก็คือเราเอาไปจ้อนะนี่เลยค่ะ ต้องมีพริกเนาะพริกเนี่ยนะพริกจีนะแต่เราไปใส่หม้อเนาะจะประมาณนี้นะคะ ไปกันค่ะตามไปติดๆค่ะมาค่ะใครจะทานก็มาเด้อ อุ้ยมานะข้าวก็นี่เลยข้าวสามอย่างนะคะก็กินอย่างนี้เด้อ มาค่ะทุกท่านจ๋ามากินด้วยกัน มากินแบบใกล้ชิดกันเด้อมาค่ะ มากินด้วยกัน กินด้วยกันมาด้วยกันนะคะมาค่ะ กินด้วยกันค่ะมาเลยหิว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 แล้วนะคะ หิวเพราะอะไรหิวเพราะว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองนะนี่เลย นี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟมากๆนะคะ ตรงนี้เราก็ ดื่มน้ำก่อนนะไม่รู้เป็นอะไรต้องดื่มน้ำก่อนกินข้าวนะ บางทีเราหิวข้าวกินได้นิดเดียว มาค่ะ อร่อย อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ ฟังเสียงก็รู้ถ้าอร่อย อันนี้การันตีเลยนะ การันตีว่าอร่อยจริงนะ ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่สูดน้ำตรงนี้เข้ามานะ คือมันจะเผ็ดมันจะสำลักนะคะ เนี่ยได้เต็มคาราเบลนะคะ อาจจะขยับเข้ามานิดนึงเนาะประมาณนี้แหละ จะให้เห็นนะ <laughs> นะ ลมค่ะข้างนอกลมค่ะทุกท่านค่ะ นี่แหละแอดก็มีเนื้อแดดเดียวมาด้วยนะคะไปกินกันค่ะ ผักชีค่ะผักชีค่ะนี่เลย ผักชีโรยหน้าไอ้นั้นเราก็นะอันเนี้ย ทิ้งไปเลยนะคะก็เรียกอะไรตะไคร้เนาะตะไคร้ไปกบกินเนื้อนะ อร่อยพี่น้อง มันได้หิวนะกินได้เยอะมากนะบางทีก็ได้กินมื้อเดียวอะนะ จะไป อีกทีหนึ่งนู่นนะลงไลฟ์นู่นนะก็บางทีก็กินผลไม้บางทีก็นมจบ แค่นั้นเอง ตักน้ำมาโรยตรงนี้นิดหนึ่ง มันจะคล่องคอ อร่อย ได้กลิ่นหอมผักชีอร่อย เมนูนี้ขาดผักชีไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนแกงที่ผ่านมานะคะ มาค่ะ ฟินเลยค่ะเพื่อน เนื้อมันไม่มีกลิ่นเลยนะ นะคะ สุขใดไหนจะเท่า ถ้าบ้านเราเนาะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาเด้อ มาเด้อ แกงผักกาดตบค่ะ มากินแกงผักกาดตบด้วยกันค่ะ ผักกาดตบคืออะไรติดตามกันนะคะ